เตรียมเฮหลังจากโตโยต้าจดทะเบียนลิขสิทธิ์ Toyota Land Hopper ในประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี 2023 ที่ผ่านมา ซึ่งใช้แพลตฟอร์มของ Toyota Hilux แชมป์ ที่มีการผลิตและจำหน่ายในบ้านเรา ว่ากันว่าบ้านเราจะเป็นฐานผลิตหลักของตัว Toyota Land Hopper Mini SUV ที่จะมีการเปิดตัวในปี 2025 นี้ สวัสดีครับ วันนี้พาเป็นแฟนของ Toyota นะครับมาอัปเดตข่าวๆนะสำหรับตัว SUV ไซส์มินินะครับบนพื้นฐาน Hilux แชมป์หรือจะเป็นตัว Corolla Cross นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับหลังจากที่ Toyota นะครับได้เปิดเผยภาพทีเซอร์นะครับของรถยนต์ SUV นะครับปริศนานะจำนวน 2 รุ่นนะครับโดยรุ่นหนึ่งนั้นอาจจะเป็นทายาทของ FJ Cruiser ส่วนอีกรุ่นยังไม่มีชื่อ แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะใช้ชื่อเป็น Land Hopper เนื่องจาก Toyota นะครับได้นำชื่อดังกล่าวไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อวันที่ 8 สิงหา 2023 ที่ผ่านมานี้นะก่อนที่ภาครัฐนะครับจะเปิดเผยข้อมูลเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2023 ที่ผ่านมานี้ ทางทีมวิศวกรของญี่ปุ่นนะครับในปี 2024 ก็ได้เดินทางมาดูงานนะมาศึกษาตัวรายละเอียดของกระบะ Hilux แชมป์นะครับที่จะนำไปพัฒนานะครับไปเป็นรถ 1 รุ่นนะครับอีก1 segment Land Hopper นะครับที่เขามีการปล่อยภาพทีเซอร์แล้วได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในชื่อนี้นะครับก็ทำเอาสาวกของ Toyota นะครับตาลุกเป็นวาวแล้วว่าเราจะได้ใช้รถยนต์มินิ SUV สายแคมปิ้งนะครับขนาดเล็กนะเครื่องยนต์สมรรถนะ 2.4 ลิตร 2.7 ลิตร และก็ 2.8 ลิตรนะครับก็จะมีเครื่องยนต์ให้เลือก 3 รุ่นเลยเหมือนกับกระบะ Hilux แชมป์นะที่มีการจำหน่ายแล้วก็มีการผลิตในบ้านเรานะครับสำหรับขุมพลังนะ 2.4 ลิตรนะครับ 150 แรงม้านะ 343 นิวตันเมตรนะ จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับกระบะ Hilux แชมป์นะ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะนะ และขนาด 2.4 ลิตรนะ 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตร ตัวนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะ แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นนะ รับรองน้ำมันสูงสุดถึง B20 เลย และเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 166 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 245 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ยังมีอีก 1 ขุมพลังความแรง 2.8 ลิตร 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ มีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อแบบ Full Time ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงของ Toyota ในบ้านเราก็คุ้นเคยกันดีสำหรับเครื่องยนต์ที่ไล่เรียงมาทั้งหมดนี้ พละกำลังสมรรถนะความอึดความทนก็ถือว่าไม่เป็นรองคู่แข่ง ถ้านำมาผลิตและจำหน่ายในบ้านเราราคาอยู่ระหว่างกึ่งกลาง Toyota Corolla Cross และ Toyota Fortuner ก็ถือว่าอยู่ประมาณ 1.3 ถึง 1.5 ล้านบาท ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่น SUV ไซส์มินิสายแคมป์น่าจะถูกใจ ถ้าดูตอนนี้ในบ้านเรารถทรงนี้ ยังไม่ค่อยมีเข้ามาทำตลาดเท่าไหร่ก็จะมีล่าสุดแท้ง 300 ราคา 1.5 ถึง 1.7 ล้าน และมี Suzuki Jimny ราคา 1.8 ล้าน ที่นำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา Toyota นำพื้นฐาน Hilux แชมป์ไปผลิตเป็น SUV ไซส์มินิใส่เครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน พละกำลังปรับจูนเพิ่มหน่อยใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าหรือไฮบริดออปชั่นภายในไม่ต้องหรูหราใส่มาเป็นแบบคลาสสิกทรงเดียวกันกับ Hilux แชมป์น่าจะลดต้นทุนได้เยอะและราคา 1.2 ถึง 1.5 ล้านบาทถือว่าเข้ามาตีตลาดอาจจะผลิตไม่ทันก็เป็นไปได้ สาวกพี่โตต้องรอติดตามข่าวแต่ว่ามีข่าวแว่วมา มีการเลื่อนการเปิดตัวสำหรับรถรุ่นนี้เนื่องจากการพัฒนายังไม่เสร็จสิ้น แล้วก็ตัวรถยังออกแบบไม่เสร็จแล้วรวมไปถึงในส่วนของดีไซน์ว่าจะใช้ของตัว FJ ปลุกตำนานให้มีชีวิตอีกครั้งหรือไม่ อาจจะเป็นการนำแพลตฟอร์มทั้ง 2 รุ่นมาผสมผสานกันและออกมาเป็น SUV ไซส์มินิ Land Hopper สาวกพี่โตต้องรอติดตามในปี 2025 น่าจะเห็นอะไรชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับ SUV รุ่นนี้ที่จะนำเข้ามาผลิตในบ้านเรารวมถึงใช้แพลตฟอร์ม Toyota Hilux แชมป์เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมในตอนนี้ยอดขายก็ถือว่าดีเลยสำหรับกระบะ Hilux แชมป์เป็นรถคลาสสิกอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตข่าวๆรถ SUV ไซส์มินิ Land Cruiser Hopper บนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์ที่จะมีการผลิตในปี 2025 บนพื้นฐาน Hilux แชมป์